กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผมมาพ่อแม่พี่น้อง ขยายกินข้าวกับเมนูตีโอ้โห จัดจานรสจัดส้มขนาดเผ็ดขนาดพ่อแม่พี่น้อง อู้ถึงว่า ตำซั่วหมึกสาย วันนี้ลวกเมินล่ำพ่อแม่พี่น้องหมึกสายนะ หดเหลือน้อยแต่น้อยว่า เหนียวปอหมอเกี๊ยวมันพ่อแม่พี่น้อง ขนมเส้นแจน้ำปลาห้าเผ็ดๆส้มๆพ่อแม่พี่น้องอู้ถึงว่า อืม รสจัดขนาดพ่อแม่พี่น้อง เข้มข้นแต่เข้มข้นว่า อืม แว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 มาแล้วพ่อแม่พี่น้อง อืมอืม อืมอืม ป่าห้าจังว่าคนแต่คนว่าพ่อแม่พี่น้อง แมงวันนี่บ่พลาด ป้อ ถึงว่า อืม เดี๋ยวปิ้งเย็นซอยผมให้พี่น้อง อืม หวานดีป้อแม่พี่น้อง มะกอกนะ <laughs> หวานหวานส้มๆ ตกบ่แลงมาเป็นเมนูกับแกล้มชั้นเลิศเลยพ่อแม่พี่น้อง แพ้ที่ชื่นชอบรสจัด เผ็ดส้ม ต้องจานนี้เลยพ่อแม่พี่น้อง อู้หู ถ้าบ่มีผักกับนี่ป้อแม่พี่น้อง กินได้บ่กี่กำอะโอ้โหรสจัดขนาด อืม โอ้โห โอ้ สุดยอดป้อแม่พี่น้อง สุดยอดมะกุเตศล้ำขนาด น้ำปลาห้าป้อแม่พี่น้องข้นๆนัวๆ เข้มข้นขนาด ดันรสชาติเผ็ด กับส้มขึ้นมาป้อแม่พี่น้องกลมกล่อมเอ่อ ของมะกอกเนาะ หวานๆฟาดๆส้มๆนี่แหละมะกอกนี่นะ หม้อป้อแม่พี่น้อง รสชาติที่อี้นะป้อแม่พี่น้อง สาวๆคนใดที่ชอบรสจัดนี่นะ อู้ เปิงใจรับรองว่าเปิงใจถูกใจขนาดนะ ปอชนิดที่ว่า หยุดกินบ่ได้ป้อแม่พี่น้อง ต้องกินตลอดเนาะถ้าบ่อั้นถ้าย่างเนี่ยถ้าย่างกินยิ่งกินน้ำเย็นนี่ป้อแม่พี่น้องอุ้ย เผ็ดขอปากนี่ฮ้อนพาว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 เลยนะป้อแม่พี่น้อง ละเมาะในฉบับที่รสจัดเผ็ดป้อแม่พี่น้องแซ่บขนาด ตึงว่าอุ้ยเมนูกับแกล้มนะต้องว่าที่หนึ่งเลยนะป้อแม่พี่น้องเนาะถ้าเป็นเมนูกับแกล้มนะ วันนี้จะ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 พลาดไปน้อยก็คือการเอาปลาหมึกสายไปต้มไปลวกนี่ป้อแม่พี่น้อง ตีแต่ไปลวกคือมันสุกปอหมอกก็เอาขึ้นมาได้เลยเนาะป้อแม่พี่น้องอันนี้ต้ม เหมือนเลยไปน้อย มันก็เลยหดหดตัวน้อยขนาดแล้วมันจะออกประมาณเหนียวพ่อแม่พี่น้อง เหนียวเหนียวถ้าต้มไปเหมือนแหมน้อยมันก็จะออกเหนียวเหนียวแข็งแข็งเนาะในในปลาหมึกสายนี่นะ ลวกพอสุกแล้วก็ขึ้นมาเลยพ่อแม่พี่น้อง มันจะนุ่มๆมันจะบัดเหนียวเหนียวนึบๆอุ้ยหม้อขนาดเนาะ แต่อีกาโอเคเหมือนกันพ่อแม่พี่น้องตำซั่วหมึกสายถ้าแพ้กึดเมนูบ่ออกบ่แลงนี่ ถ้าส้มปากก็จัดได้เลยเนาะพ่อแม่พี่น้องปะอ่าตำซั่วปลาหมึกสายหรือว่าจะตำปลาหมึกสายก็ได้พ่อแม่พี่น้อง แต่ตรงเนี้ยรสเผ็ดๆจะจัดเน้อเนาะเพราะว่าปลาหมึกสายมันจะออกรสชาติออก บ่ค่อยมีรสชาติพ่อแม่พี่น้องจะออกจืดๆเพราะฉะนั้นเนี่ยปรุงรสให้มันคือมันจัดๆเลยเน้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็คลิปนี้ก็คลิปนี้ก็เงียบเหงา ดับปิ้งเย็นซอยพ่อแม่พี่น้อง ต้องมีคนเดียวก้าในอ่างเลยเนาะวันนี้บ่ค่อยมีไผมาพ่อแม่พี่น้อง แลงแล้วมืดแล้วพ่อแม่พี่น้องใกล้ๆจะมืดแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ต้องขอตัวลำลาไปก่อนเน้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวก็ เอาเข้าให้มอมแมมก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวต้องเอาเข้าให้มอมแมมก่อน แล้วก็ ถ้าจะไม่ได้ถ่ายนะก็พ่อแม่พี่น้องเอาเข้าให้มอมแมมนี่ มันมืดแสงบ่ค่อยจะมีแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ โอ้ <laughs> ก็ต้องขอตัวลำลาไปก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพกันตัวเน้อเนาะดูแลรักษาสุขภาพแล้วก็มันออกกำลังกายกันตัวเน้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ช่วงนี้ก็บ่สบายกันนักเนาะ ต้อมก็เอ่อหายก็ถ้าจะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ละแม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันตัวเน้อมันออกกำลังกายกันตัวนะครับเนาะ มาลุ้นกัน เมนูต่อไปว่าจะเป็นเมนูอะไรอย่างสำหรับวันนี้ Tomza Panning Show ก็ต้องขอตัวลำลาไปก่อนนะครับป้ากันคลิปหน้าครับผมแม่พี่น้องกราบสวัสดีครับผม